คลิปนี้มาดามจะชวนมากินแกงส้มอร่อยอร่อยร้อนๆนะคะ เผ็ดๆสะใจดีค่ะ ออกเปรี้ยวหน่อยๆหวานนิดๆมาดูกันค่ะ สิ่งแรกเราก็ต้องเตรียมกุ้งนะคะ เป็นกุ้งสดที่ซื้อมาจากร้านฝรั่งนะคะ เราก็ล้างน้ำมันนิดนึงค่ะ ให้น้ำแข็งมันหลุดออกสักหน่อยเพราะว่ามันแช่แข็งมาค่ะ เราก็จะทำการชำแหละเลยค่ะ ผ่าหลังมันเลยค่ะ เอาเปลือกมันออกนะคะ พี่น้องจ๋า อย่าลืมเส้นดำๆตรงหลังมันนะคะ เพราะว่ามันคือขี้ค่ะ
แต่ว่ามัน drop ให้ปะ
เราต้องเอาออกด้วยค่ะ ผ่าแกะไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะ
แต่คือได้เหรอหรือว่า
ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ล้างน้ำให้ดีๆ เอาเส้นขี้มันออกค่ะ ผักมาดามจะใช้ดอกกระหล่ำนะคะ หรือกระหล่ำดอกบ้านเรานั่นแหละค่ะ ซื้อมาจากร้านสวยงามมากเลยค่ะ สดใสเลย สดมากๆเลยค่ะ เราจะผ่ามันออกเป็นตอนๆนะคะ ตอนเล็กตอนใหญ่ก็แล้วแต่พี่น้องค่ะ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็จะใช้ผักกาดขาวด้วยค่ะ เราใช้ตามที่เรามีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผักเราไม่มีหรอกค่ะ ดอกแคเหมือนประเทศไทยเรามีแค่นี้เราก็กินแค่นี้ค่ะ ตัดให้มันดูดีสวยงามค่ะพี่น้องจ๋า แล้วเราก็จะไปทำการล้างชำระคราบไคลออกสักหน่อยนะคะพี่น้อง กระหล่ำเราก็ต้องล้างนะคะ ตรงโคนมันมาดามไม่ทิ้งนะคะ เอามาล้างดีๆแล้วก็หั่นแกงใส่กันไปเลยพี่น้องแซ่บๆ ต้มไปเปียจักหน่อยมันสิแซ่บเป็นตะนายเลย อย่าเอาถิ่มเด้อ ล้างดีๆแล้วก็ต้มใส่กันไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย เราก็จะมาดูกันค่ะ อันนี้พริกแกงส้มค่ะ ซื้อมาจากตลาดบ้านเราค่ะ แต่แช่แข็งนะคะ เราจะเอาออกจากถุงยังไงพี่น้องมันแข็งโป๊กเลยค่ะ ใช้มีดแซะออกนะคะพี่น้อง หนึ่งช้อนโต๊ะ สองช้อนโต๊ะ สี่ห้าช้อนโต๊ะเสร็จเรียบร้อยเท่าที่เราต้องการค่ะ เสร็จแล้วเราก็เก็บไว้ไปแช่แข็งไว้กินต่อไปเหมือนเดิมค่ะ อุปกรณ์ของเราก็มีพริกแกงค่ะ กุ้งสด ผักต่างๆที่เราจะใส่นะคะ แล้วก็นางเอกของเราขาดไม่ได้เลยค่ะ คือมะขามเปียกค่ะพี่น้อง พริกแกงซื้อไม่เผ็ดค่ะพี่น้อง มาดามจะเพิ่มรสชาติด้วยการใส่พริกเข้าไปอีกค่ะ กระเทียมค่ะ แล้วก็ตำให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติจัดจ้านค่ะ แล้วก็ใส่พริกแกงเมื่อกี้นี่แหละค่ะ ตำรวมกันไปเลย และที่สำคัญค่ะพี่น้องคะ อันนี้ตัวประกอบสำคัญเลยค่ะ เนื้อปลาทูน่าค่ะพี่น้อง ตำใส่พริกแกงเลยพี่น้อง ให้มันนัวๆข้นๆแซ่บเป็นตะนายเลย ตัวประกอบสำคัญเลยค่ะ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยขาดแล้วจืดจางทันทีค่ะ เราจะตำใส่พริกแกงนะคะ รวมให้เป็นเนื้อเดียวกันไปเลย แกงออกมาจะเข้มข้นมากเลยค่ะ เรียบร้อยเตรียมตัวค่ะ มาตั้งหม้อกันเลยค่ะพี่น้อง เปิดไฟกันเลย ร้อนมากก็ร้อนน้อยแล้วแต่ท่านนะคะ ใส่น้ำลงไปค่ะ สักหนึ่งลิตรครึ่งค่ะพี่น้อง กินมากกินน้อยแล้วแต่แล้วแต่เด้อกาเอา อันนี้มาดามใส่ลิตรครึ่งค่ะ พริกแกงที่เราตำเมื่อกี้นะคะ ผสมพริกพิเศษแล้วก็ปลาทูน่าที่สำคัญค่ะ คือมะขามของเราค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปค่ะ มะขามแช่แข็งค่ะ กินได้นาน พอต้มไปนานๆมันจะเกิดฟอง พี่น้องต้องตักออกเด้อพี่น้องเด้อ ตักฟองมันนั่นออก เรียบร้อย ต้มไปเรื่อยๆค่ะ เห็นสีสันสวยงามมากเลย ปลาทูน่าที่เราเหลือนิดนึงเมื่อกี้นะคะ แล้วก็น้ำต้มของมันค่ะ ใส่ลงไปพี่น้องนี่แหละ ตัวประกอบสำคัญเลยขาดบ่ได้เลย นัวเป็นตะนายเลย อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สูตรของมาดามเลยค่ะ บ่ได้เงิดไผเด้เฮ็ดกินเอง แต่แซ่บเหลือหลายค่ะ ล้างกระป๋องลงไปอย่าให้เหลือน้ำหน่อค่ะ เห็นน้ำไหมคะ มันข้นมากเลยค่ะพี่น้อง เนื้อปลาทูน่ากับพริกแกงที่เราตำรวมกัน มันจะข้นเวลาซดนี่ อู้ย มันสิแซ่บหลาย ขอชิมนิดนึง ขาดเปรี้ยวค่ะ ใส่มะขามลงไปอีกเต็มคาราเบลไปเลย นางเอกค่ะ เกลือครึ่งช้อนค่ะ ชอบเค็มใส่มาก ชอบน้อยใส่นิดนึง อันนี้น้ำตาลค่ะ มาดามชอบน้ำตาลจัดลงไป ชูรสค่ะ ตัวประกอบของเรา สามตัวประกอบ น้ำตาลพริก เอ้ย น้ำตาลชูรสเกลือค่ะ แล้วก็ใส่ผักกะหล่ำลงไปนะคะพี่น้อง หัวกะหล่ำนี่มุเจ้าต้องใส่ก่อนเด้อ เพราะว่ามันแข็ง มันสุก มัน มันจะเละยาก พอใส่กะหล่ำไปสักพักหนึ่งเราก็ใส่ผักกาดขาวทีหลังค่ะ เพราะว่าผักกาดขาวมันเละไว้พี่น้อง เฮาต้องหูจัก มันก็สิได้รสชาติที่ดีค่ะ ต้มพร้อมกันแล้วมันสิเละเลยผักกาดขาวนะ เห็นไหมคะ เห็นความสวยงามไหม ทีนี้นางเอกของเราเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ นางเอกคนสวยของเราค่ะ คือกุ้งสดๆที่เราแกะเมื่อกี้นี่แหละค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ให้หมดไปเลย มีมากใส่มาก มีน้อยใส่น้อย อย่าคนนะคะพี่น้อง เอาทัพพีข่มมันลงไปในน้ำร้อนค่ะ ถ้าคนแล้วมันจะคาวค่ะพี่น้อง ปล่อยให้มันอยู่แบบนั้นนะคะ ทีนี้พอสักพักหนึ่งเราก็ตักข้างล่างขึ้นมากบตัวกุ้งไปเลยค่ะ แล้วมันก็จะสุกค่ะ อย่าต้มนานนะคะ กุ้งมันจะแข็งและไม่อร่อยค่ะ แล้วก็จะตัวเล็กมาก เสร็จเรียบร้อยตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟค่ะ พี่น้องจ๋า สีสันสวยงาม อร่อยเลยจะบอกให้เผ็ดแล้วแต่เราชอบค่ะ มาดามชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกลงไปเยอะๆค่ะ สุดยอดเลยค่ะ มาซดนำกันพี่น้อง อากาศหนาวๆ หิมะตกข้างนอกนี่ มาค่ะมา ขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ